ตักกี้น้องเธอเหรอคะ น้องเธอคนสวยล่ะคะ น้อง น้องนอนคว่ำเหรอ อ๋อมัดจุกได้แล้วค่ะ นั่นนี่ น้องเจอเหรอคะอะกิ้ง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 อะกิ้ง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 อะกิ้ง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 เหรอคะ อ๋อ อ๋อนี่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  ยังไงคะอ๋อ เอ๊ะ happy happy ไหมคะ เออ อันนี้เริ่มเหนื่อยแล้วเหรอ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ อืม นี่อะไรอ่ะ กิ้ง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 อะเจียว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 อะเจียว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  หน้าผากโหนกนูนกว่าใคร ใช่ปะ เสียงแหบแล้วค่ะ อืม ทำไมเสียงเราเป็นอย่างเงี้ยลูก อ๋อ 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 อ๋อค่ะ อืม อืมค่ะ อ่า อืม อืม โอ้โอ้เสียงไม่มีแล้วเนี่ย อ่า อะไรคะทำไมคะ ยังไงคะ เหรอคะอ๋อ อ๋อเหรอคะ ค่ะ
Hello, baby. Let's sing together. Do your ears hang low? Do they waggle to and fro? Can you tie them in a knot? Can you tie them in a bow? Can you throw them off your shoulder like a continental soldier? Do your ears hang low? Do your ears hang high? Do they reach up to the sky? Do they hang down when they walk? Do they stand up when they jog? Can you tell them to your neighbor with the rhythm and the labor? Do your ears
มันกระพริบตาจ้ะ
I love singing with you.
Must be you. <laughs> Where did you go? Peekaboo, I found you. <laughs> Where are you? Peekaboo, I see you. <laughs> I love you. Peekaboo, hi cutie. Where are you? Peekaboo, I love playing with you.
กันแล้ว
อะไรล่ะ ไม่ใช่มาบอกเลย ไม่ใช่ไม่ใช่มาบอกเลย ฮะ
มัดแม่นแล้ว
หมดแล้วเหรอ โอ้โอ้ หมดแล้วเหรอ ไม่ใช่มาบอกเลย ไม่บอกแล้วแล้ว เหนื่อย อะไรเอาจีรอยอ่ะ โอ้ มันยังไงล่ะ น้องขำอยู่เมื่อกี้ โอ้ มันเป็น ฮะ ไอ้ไอ้ได้ นี่ น้องบนอะไร อ่ะอ้าว โอ้ อ้าว